สวัสดีนะคะ <coughs> หน้าสดค่ะ ขอบคุณเลิฟแคทนะคะ <coughs> เขากระโดดลงสระว่ายน้ำเนาะ เขากระโดดลงสระว่ายน้ำเนาะ <laughs> ได้ยินเสียงน้ำซ่าเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้ก็จะไลฟ์ไม่นานเนาะไลฟ์แค่ประมาณ15นาทีพอ เอาแค่ยืนยันตัวตนเนาะ เอาแค่ยืนยันตัวตนกับส่งงานนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจเนาะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ก็จะมี ที่ล้างจานมีซิงค์ที่ล้างจานเนาะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานพรุ่งนี้ทำงานปกติ ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาก็จะหาเวลาไลฟ์เนาะ สัก15นาที20นาทีเพื่อยืนยันตัวตน ส่งงานด้วย <laughs> ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณเลิฟแคทขอบคุณคุณพึ่งค่ะ คุณพึ่งบอกว่าสู้ๆขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพึ่ง บรรยากาศที่ภูเก็ตก็จะร้อนเนาะ มีร้อนกับมีลม มีลมกับร้อนเนาะ แค่สองหน้านะจะไม่มีมากกว่านั้น <laughs> มีลมร้อนแล้วก็ฝน แต่ตอนนี้ฝนทิ้งช่วงเนาะที่ภูเก็ตฝนทิ้งช่วง ก็จะร้อนร้อนกับมีลม ถ้าไม่มีร้อนมีลมก็มีฝน <laughs> มีแค่นั้นเอง ของที่นี่เนาะภูเก็ต ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ว่ายน้ำกัน เย็นๆเนาะว่ายน้ำ สระว่ายน้ำสีฟ้า บรรยากาศแถวบ้านเป็นยังไงกันบ้างหนาวไหม ที่พี่ดวงอยู่ <coughs> ไม่หนาวนะ ร้อน <laughs> ร้อนเนาะ ร้อนค่ะ ที่นี่ร้อน ถ้าทางบ้านเราภาคกลางภาคอีสานน่าจะมีลมหนาวเนาะทางภาคเหนือ ภาคอีสานน่าจะหนาวแล้ว แต่ที่ภูเก็ตนี่ร้อนอย่างเดียว <laughs> ร้อนกับฝน ร้อนกับฝนนะบรรยากาศร้อนกับฝน ก็น่าเล่นนะน่าลงไปเล่นน้ำ เมื่อวานก็ไม่ได้เล่นน้ำ <laughs> วันนี้ก็ไม่ได้เล่นเหมือนเดิม หยุดงานแค่วันเดียวนะ2 วันเมื่อวานวันหนึ่งวันนี้วันที่2พรุ่งนี้ก็กลับไปทำงานหมดทำงานปกติเหมือนเดิม ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็อีก5 นาทีเนาะ10 นาทีผ่านไป เดี๋ยวพี่ดวงให้ดูบรรยากาศ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศเนาะ อันนี้เป็นยอดมะม่วงเบานะ ยอดมะม่วงเบา ออกดอกดกมากอะมะม่วงเบา